สวัสดีครับ ผมอาหลงเล็กมิว Milwaukee อยุธยานะครับ วันนี้จะมา นำเสนอสินค้าของมิวนะครับ รุ่น เอ็ม สิบสอง เอ เอฟ ขีดศูนย์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ปรับหมุนรอบทิศทางได้ ตัวนี้ แล้วก็จะมีปรับระดับได้ สาม ระดับนะครับ มี หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้จะมาพร้อมกับขาแม่เหล็กนะครับ เอาไว้ยึดกับแท่นแม่เหล็ก หรือไอ้ที่เป็นฝาผนังเหล็กอย่างนี้นะครับ เหมือนตู้ไฟเข้าไปตู้ control อย่างเงี้ย แล้วก็สามารถแปะได้ หรือถ้าตัวไหนที่จะไม่ได้เป็นเหล็ก หรือที่แม่เหล็กไม่สามารถติดได้นะครับ เราก็จะมีขาตัวนี้เอาไว้ให้หนีบ หรือเอาไว้เกี่ยวก็ได้นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ ตัวนี้รัดได้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งาน ต่อเนื่องได้นานสุดประมาณ สิบหก ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สองก็จะลดลงมาเรื่อยๆ กับเบอร์สามนะครับ ตัวนี้หลักๆจะใช้แบต เอ็ม สิบสอง บี หก ใส่ข้างหลังนะครับ แรงลมก็จะเป็นประมาณนี้ จะมี ไฟบอกหน้าปัดนะครับ ว่าแบตเหลือเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ครับ เมื่อซื้ออ่าสินค้าใหม่รุ่น เอ็ม สิบสอง นะครับ ก็สามารถแลกซื้อชุด Starter Kit ตัวนี้ได้นะครับ จะมีประกอบไปด้วยจะมีแบต หก แอมป์ สองก้อนที่ชาร์จ หนึ่ง อัน แล้วก็จะเป็นแพ็คเอาท์นะครับ ตัวนี้ เมื่อซื้อพัดลม ตัวเปล่าสามารถแลกซื้อ Starter Kit ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมสอบถามได้ที่ฮาร์ดแวร์เฮ้าส์อยุธยาได้นะครับ หรือไม่งั้นโทรติดต่อมาทางด้านนี้ก็ได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ